เอาไปเลย
อังสุมา
ผมฉันนวดให้ไม่ต้องห่วง เราต้องลุกขึ้นนะ
งานงอกแล้วครับทีนี้
เอ้าเรตยา
อะไรเข้าใกล้แม่อีนี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้
ทำแบบนี้ได้ยังไง
มีอะไรกันเนี่ย
เมื่อมองเห็นภาพตาลายมันทนไม่ไหวจริงๆอัง
มาไงเนี่ย
มันถูกสอกน็อกซิ่งอย่าเข้าใกล้มันมวยถูกชิง
อังสุมา
ตำแหน่ง
ตายแล้ว
แย่
พยอดชายควายเหล็ก ไม่เลือกนาเล็กนาน้อย
อังสุมา
เห็นนาขยายเมไทยจนปล่อยให้น้องคอยส่วนแบ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว่า
เรียกพยอดชาย ชายเดียว ไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
คุณไม่ใช่อย่างนั้นใจเย็นๆก่อนนะแยง
ตกจะมาหาแต่งงานกันไง
ใจเย็นใจเย็น คุยกัน คุยเองเลยเรื่องของมึง
พยา ดบุรุษ สุด ที่รัก
เดี๋ยวกูทีบ หาย เสียงดีจังอ้อนเข้าไปหยอดเข้าไปเสียงแล้วกูรู้ว่าเสียงดีแล้ว
อังสุมา อังสุมา เขาเปรียบพี่
อะไรเนี่ย
เป็นนักไถ นา ทำไม ไม่หวน กลับไปหา จึงปล่อย ให้นาเขา แห
มึง้ร้องไวกว่านี้ได้ไหม
ง หรือพี่เบื่อหน้า ที่หน้าแรง ที่นั้นจึงแกล้งไม่ไปหา ก็ปล่อย ให้แห้ง ขึ้นละ
นี่มึงด่ากูเหรอ
พี่
ใช่เขาด่า
คงเบื่อหน้าหน้าแรง สำหรับควายซื้อ ที่ซื้อมา
ร้องเยอะ
เขา ชอบไถนาพื้นใหญ่
ใหญ่สิใหญ่ใหญ่จริง
ตายแล้ว พื้นใหญ่ไหมคะตบมือสิคะ
จริง
อังสุมา
เนี่ย บวมมากเลยบวมมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่อย่าแม่ผ่านะเดี๋ยวจะบอกหมอนะ อย่าให้ต้องบอกหมอนะเดี๋ยวจะไม่ได้มานะ
เขาชอบไถนา พื้นใหญ่
โอ้โหวันนี้น้องหยกสู้
เพราะมันไถ สนุก ถูกใจ
ไง
เมื่อคืน ยังไถ เกือบแจ้ง
เฮ้ยหมอไว้
ก็เลยให้ไถ เสียรายรอบ เพราะพี่โน่เขาชอบออกแรง หมายความว่ายังไง
ใจเย็นๆก่อนจะเพิ่ง
แค่เลยแค่เลย
รู้ไหมทำไมเขาไม่อยากแรง ก็นามึงมีแต่แมลง
ไม่ต้องร้องก็ได้นะ อังสุมา
นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
มาตกลงกันมาตกลงกันเลย น้องจงหยุดพูดเล่นมาเห็นพี่เป็นควายเหล็ก
ทำไม
แม่นาใหญ่ อันนี้ก็เล็ก
เนี่ยอะไรเนี่ย
ว่า
พี่
ฮะ
พูดไม่ถูกแล้วพี่พูดไม่ถูกแล้วมาว่าหนูเล็กได้ไงหนูไม่เล็ก
ไม่เล็กเหรอ
ไม่เล็ก ลองจับเด็
ไม่ได้
อ้าว
เรื่องจริงๆ
จับข้างหลังนุ่น
จะได้รู้ว่ามันไม่เล็ก
แม่ยานาใหญ่ นาเล็ก
ไม่ใช่ยา
ลิ้นพันลิ้นพันลิ้นจะพันแล้วเนี่ย
จงหยุดเบรก รุนแรง แม่นาเล็กๆหรือนาใหญ่ๆพี่โน ขอให้สัญญา
ไม่ยอม
จะไถเร็ว
ว้าว
หรือไถ
นี
ช้า
่
น้องอย่าพึ่งว่า พึ่งแช่ง
ตายแล้วเห็นเอวพระเอก
ธนาของใคร ย่อยแปลก
อะไรนะเดี๋ยวใหญ่
ย้อยเดี๋ยว อะไรนะอะไรนะ
ย่อย แปลก
ขออีกรอบได้ไหม
พี่โน ไทยแหลก ทุกแปลง
ว้าว
ร้ายกาจนักนะเรานี่นะฮะ
ไถไม่เป็นหรอก
กล้าดียังไงฮะถึงมาแย่งพี่อังสุมาของฉัน
จะไม่ยังได้ไงรู้หรือเปล่าหวังสมาน่ะเป็นคนรักของฉันต่างหาก
เขาเป็นคนรักของฉันคนแรก
แต่เขาน่ะกำลังจะแต่งงานกับฉันจ้าดูไว้ด้วย
แต่งงานเหรอยังไงก็ต้องตบดิ
ใช่ ตอบอะไร
เอาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
เดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นแยกแยก เละเละ เละ เละอย่า
ชุลมุนวุ่นวายอังสุมาห้ามไม่อยู่แล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย องค์หญิงอย่าไปองค์หญิง อย่าไปยุ่งกับเขา
อ้าว